ย้ำนักเรียนในส่วนของการเลือกสายไฟ
เพราะว่า
ในส่วนของการเลือกเดี๋ยวขอเพิ่มเติมตรงนี้เลยนะคะ
เกตศูนย์
ก่อนจะไปประกอบแบตเนาะขอย้ำตรงนี้นิดนึง ถ้าไม่อย่างนั้นสมมุติถ้าเรียนไปใช้งานจริงนักเรียนก็จะไปใช้สายไฟเบอร์เดียวกันหมด สายร้อนอาจจะขาดได้นะคะ สายไฟตรงที่มันเข้า ห้าร้อย วัตต์เนี่ยค่ะ
เจออะไร
เฉพาะสายไฟที่เข้า ห้าร้อย วัตต์นะคะ
แต่
เวลาเรียนคำนวณหาค่าสายไฟอ่ะสูตรอ่ะ P
จริง
P มันเท่ากับ V คูณกับ I อันนี้คือสูตรของกำลังไฟฟ้าใช่ไหมคะ เวลาเรียนจะคิดหาค่าสายไฟตรงเนี้ย P นักเรียนต้องเอา ห้าร้อย วัตต์เนี่ยค่ะ มาหารกับ V V ใช้ค่าเท่าไหร่คำถาม
ในวิชาดิจิตอลนะครับก็จะสอน
V ใช้ค่าเท่าไหร่
สิบสอง
เอามาประยุกต์ใช้
ใครตอบ สิบสอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้เป็นคำสั่ง
เสียงใคร
สอง
ทรัพย์สมบูรณ์เหรอคะ
นะครับแบบนี้นะ
ครับ
อ่า ถูกต้อง สิบสอง เพราะว่ามันจ้ำเข้ากับขั้วแบตตรงนี้ถูกไหมคะ แบตเตอรี่เรา สิบสอง โวลต์ ใช้ สิบสอง นะคะ ถึงแม้ว่าไอเนี้ยมันเป็นตัวแปลงออกออกมาฝั่งเนี้ยคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ บางคนสับสนเอา สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาหารไม่ใช่นะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็น output ที่เราใช้งานนู่นแล้วนะ แต่แรงดันที่เราใช้ตรงนี้ที่ต่อคือ สิบสอง
ข้อนี้แทนนะ
อ่ะ ห้าร้อย หาร สิบสอง มันจะเท่ากับค่าของ I คุณก็ไปกดเครื่องคิดเลขคำนวณแต่เมื่อกี้ครูกดมาแล้ว
เกตสี่
มันได้ สี่สิบเอ็ดจุดหก มั้ง ประมาณนั้นหรือเปล่า
เลย
มีใครกดไหม
วิธีการ
มันได้ สี่สิบเอ็ดจุดหก แอมป์อะค่ะ
เอาเลข
แล้วนักเรียนก็เหมือนเดิม นักเรียนก็ไปหาตารางสายไฟใน Google ว่าขนาดเนี้ยใช้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ว่าถ้าถ้ามันทนทนกระแสได้ประมาณนี้มันต้องใช้ใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่
แปด
โอเคไหม เราต้องเอาตรงนี้มาคิดนะคะ ดังนั้นสายไฟเส้นนี้ที่ครูตีวงสีน้ำเงิน จะเป็นสายไฟเส้นที่ขนาดใหญ่ใหญ่ที่สุดในวงจร power box นะคะ ส่วนสายไฟตำแหน่งอื่นๆ เราใช้ขนาดหนึ่ง หนึ่งมิลถูกไหม
ก็
นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่า สี่สิบเอ็ดจุดหก แอมป์คือสิ่งที่เราคำนวณในทฤษฎีนะคะเรียน พอเราคำนวณมาแล้วเนี่ยวิเราคำนวณได้เท่านี้นี่ เราไปหาที่มันทน สี่สิบเอ็ด
แปดสิบ
อ่ายังนะคะ ในเรื่องของไฟกระแสสลับนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าค่าสูญเสียพลังงาน
หนึ่งทางเลือก
มันต้องบวกเข้าไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อเราใส่เครื่องแอร์แบบนี้
มันต้องบวกเข้าไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งทางเลือกของเราเนี่ย
เราต้องไปคิดว่า สี่สิบเอ็ดจุดหกคูณ
เราไม่
ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันเป็นเท่าไหร่
ใส่เอาค่าไว้แล้ว
สี่สิบเอ็ดจุด
อย่างเช่นมี
หก คูณศูนย์เอ้ย คูณ ศูนย์จุดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คุณก็คูณเข้าไปนะคะ ครูตะกี้ครูคิดมาแล้วมันหกจุดประมาณ หกจุดสองสี่ ดังนั้นคุณต้องเอาค่านี้
ที่แล้วเราใส่เลขอันเดียวแต่เราใส่
สี่สิบเอ็ดจุดหก ไปบวกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคือ อ่า เขาเรียกว่าค่าสูญเสียของกระแสสลับ คิดเฉพาะกระแสสลับนะคะ ถ้ากระแสตรงเราก็เราจะไม่คิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณเอา สี่สิบเอ็ดจุดหก คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เข้าไปนะ มันได้ หกจุดสองสี่ เนี่ย คุณบวกเข้าไปแล้วสุดท้ายคำตอบมันคือ สี่สิบเจ็ด
ได้
จุดแปด อ่ะ โดยประมาณ เนี่ย อันนี้คือค่าจริงๆ เนี่ย เวลาจะไปหาสายไฟนะ
เดี๋ยว
แบบนี้นะคะ โอเคเนาะ อันนี้คือสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งตรงนี้ครูไม่ได้ย้ำเราไปนะคะ ก็บอกเพิ่มเติมไว้ให้
นี้
เผื่อใครนำไปประกอบจริงๆนะคะ มีใครสงสัยไหมคะตรงนี้
เดี๋ยวผมจะลอง สาธิตใน
เข้าใจไหม
เว็บ
ทรัพย์สมบูรณ์ฟังแล้วเข้าใจไหมทรัพย์สมบูรณ์
เอาคำสั่งนี้ไปควบคุมอุปกรณ์นะครับว่ามันควบคุมอุปกรณ์
ได้อยู่ครับ
ฮะ
ได้อย่างไรนะครับ
พอได้อยู่
พอได้อยู่นะเอาอัครชัยล่ะคะยกมือพอเข้าใจไหม ยกมือค้างเฉยๆมั้ง อัครชัยฟังครูอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้คือเว็บ
ฟังอยู่ครับ
เรียกว่าเว็บ
อ่าพอได้ไหม
ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์
พอจะเข้าใจไหม
ทดลองทดลองเล่นได้ที่บ้านนะครับมันเป็นแบบ
อ่าไม่ตอบไม่ตอบแปลว่าไม่เข้าใจ
จำลองการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับถ้าไม่มี Arduino ก็
ไม่ไม่ตอบอะถามอะ
run กดสวิตช์มอเตอร์หมุนไฟติดอะไรได้หมดนะครับแต่นี่ผมจะเอามาเขียนโปรแกรมควบคุมตัวเรียกว่าตัวไบโอ
อ่างานวันนี้นะคะจะเป็นงานนี้นะคะ
ผมใช้สวิตช์หนึ่งตัวนะครับ
แบบฝึกหัด
ขอรับอีกรอบ
แบบฝึกหัดตัวนี้นักเรียนสามารถทำบนจอโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะสิ่งที่ครูให้นักเรียนทำนะคะลากเส้นต่อวงจรขนานแบตลิโพสี่สี่ก้อน
แล้วก็สวิตช์
เราก็เปิดรูปนี้มาใช่ไหม
ไม่ได้ต่ออะไรเลยนะ
เราก็
แต่
ลากเส้น
เอาอีฟ
เดี๋ยวครูสอน
ใช้อย่างนี้ได้
นะคะเราก็ลากเส้นนะว่าต่อวงจรยังไงนะคะแล้วก็สีแดงแทนไฟบวกนะคะเส้นสีแดงแทนไฟบวกเส้นสีดำแทนไฟลบแต่ด้านอันนี้ไม่มีไม่มีงานเขียนเลยนะคะทำบนมือถือได้ทำบน คอมพิวเตอร์ได้แล้วก็ลากเส้นนะคะ รูปที่สองจงเติมคำในกรอบสีแดงให้ถูกต้องตรงนี้เดี๋ยวครูก็จะสอนเหมือนกันนะคะ
คำสั่งไฟติดใช่ไหมครับ
เห็นนะมีสองวงจรนะคะมีสองข้อ
หลอดไฟที่ขาสิบเอ็ดเนี่ยมันจะติดขึ้นมาเห็นไหม จากตัวอย่าง
โอเค
จากตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมบอกว่าให้ขาสิบเอ็ดเนี่ยเป็น high คือ logic logic หนึ่ง
อืม
พอเรา logic หนึ่งออกมาปุ๊บไฟวงจรนี่ต่อได้มันก็จะไฟติดได้ไหมครับหรือถ้าหน่วงเวลาครึ่งวินาทีแล้วก็ขาสิบเอ็ด low คือ logic ศูนย์นะครับถือว่าไฟดับแค่นี้ เวลามันก็จะติดดับติดดับที่ตัว เห็นไหมครับขาสิบเอ็ดเห็นไหม แล้วผมจะเอาคำสั่งนี้มาทำอะไรได้
แบต
ก็คือผมก็จะ
อ่า
กดสวิตช์ก่อนแล้วไฟค่อย
ดูตัวไหนดี
ถ้าผมปล่อยแล้วไฟถึงจะติดนะครับที่การเราใช้คำสั่งนี้มาตรวจสอบเงื่อนไขแล้วนะครับ ถามว่า
ตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวพวกคำสั่งนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนแล้วนะครับเดี๋ยวการโปรแกรมเมอร์นะครับอันตัวที่สองมา อันนี้ขาสี่นะครับ
อ่ะ อ่ะแบตตัวนี้นะคะเป็นแบต สามจุดสอง โวลต์แบตตัวเนี้ย
ผมก็จะเอาคำสั่งนี้มาครอบไว้ไหม หมายถึงว่าถ้าเนี่ยโปรแกรมมันอ่านมานะครับคำสั่งนี้มันถามว่าเนี่ย if if ขาที่สี่เนี่ยเป็นศูนย์ก็คือถูกกดใช่หรือไม่ครับถ้าเราถ้ามันไม่ถูกกดมันก็จะวิ่งข้ามไป ก็จะวนกลับมาตรวจสอบถ้าไม่ถูกกดเดี๋ยวจะวิ่งข้ามไปก็คือไม่ทำงานไฟติด แต่ถ้าผมกด คำสั่ง โปรแกรมมันก็จะวิ่งเข้าไปใน ในอะไรในนี้ได้
นันนี้
ให้ไฟติดดับ
นะนักเรียน
ก็กลับไปตรวจสอบใหม่ ค้างอยู่สั่งให้
เนี่ย
วิ่งออกมา ของ
เอาจอไหนดีกล้องนี้
เหมือนประตูเซเว่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสอนประกอบตัวแบตตัวนี้คือแบตลิเธียมไอออนนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ครูประกอบแล้วนะ
มอเตอร์หมุนเนี่ย
กล้องนี้สิบตัวนี้สิบห้าแอมป์นะคะกล้องนี้
แต่วงจรอาจจะไม่ใช่แค่นี้นะอาจจะมีวงจรที่
กล้องนี้ กล้องหน้าครู เห็นชัด
มากกว่านี้นะอันนี้
มันคือตัวตัวนี้มันคือตัวสิบห้าแอมป์
ความซับซ้อน
ตัวเล็กนะคะ
วงจรปรับความเร็วมอเตอร์
สิบขนาดสิบห้าแอมป์ อันนี้คือสายของมันต่อสายเรียบร้อยนะคะ X
มอเตอร์
เอ็กซ์ ที หกสิบ นะคะว่าสายแบบตรงนี้ เอ็กซ์ ที หกสิบ ทนกระแส หกสิบ แอมป์
มีเซ็นเซอร์
ไอตัวเนี้ยมันประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะจะสอนว่าตัวเนี้ยมันประกอบยังไงนะคะ
ตัวควันออกมา
สิ่งที่นักเรียนต้องมีใช่ไหม
เขียนเป็นภาษา C
ก็คือแบตก้อนนี้ มันเกิดจากแบตตัวเนี้ยสี่เซลล์นะคะ มาต่อด้วยกันสี่ก้อน แบตตัวเนี้ยขนาด
ต้องการ
ขนาดแบต สามจุด
สักสามรอบ
สอง โวลต์
โดยที่เราไม่
เวลาเราไปหาซื้อแบต สามจุดสอง โวลต์ สี่ก้อนนะคะ ด้านมันจะมีด้านสีดำด้านสีดำเป็นขั้วลบนะคะ แล้วก็
อ่า while
ด้านนี้ก็จะเป็นบวกนะครูก็จะมีสี่ก้อน แล้วมันก็จะมีฐาน ตัวนี้คือฐานฐานใส่แบตนะคะ อุปกรณ์ของเรามีฐานใส่แบต แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีอีกก็คือตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้จักไหมคะ
กลับ
ไม่รู้จักหรอก
กด
หรืออาจจะมีคนรู้จักนะ มีคนรู้จักไหมอันเนี้ย
บอกว่าต้องการกดสวิตช์
น่ะ น่ะ
ให้มันทำงาน
ตัวนี้เขาเรียกว่าวงจร บี เอม เอส นะคะ เป็นวงจรตัดตัดต่ำตัดสูง
เท่ากับ
เวลาเราไปต่อกับแบตใช่ไหมเวลาเราชาร์จแบต ถ้าแบตมันเต็มแล้วใช่ไหม ตัวนี้ก็จะทำการตัดนะคะ อ่า แบตมันจะมีอยู่สี่เซลล์ใช่ไหมคะ ถ้าเซลล์ไหนเต็มแล้วมันก็จะตัดเซลล์นั้น อ่า ตัดต่ำตัดสูง เข้าใจไหมเข้าใจที่พูดไหม ถึงถึงวงจรเนี้ย เวลาเราชาร์จแบตเต็มมันก็จะตัดให้เรานะคะ แล้วก็ ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีมิเตอร์ มิเตอร์
ถ้าผมกดสวิตช์
อันนี้แม่เหล็ก แม่เหล็กเอามาไว้ทำอะไรนะคะ แม่เหล็กแบบนี้ เป็นแม่เหล็กแท่ง
กดใหม่
เล็กๆนี่นะ แล้วก็มีแผ่นอลูมิเนียมนะคะ
นะครับ
งงกล้องอ่ะคุณงงกล้องตอนนี้ เออ แผ่นอลูมิเนียม
ก่อนหน้านี้ที่ใช้คำสั่งหนึ่งรอบพิมพ์พิมพ์ห้าส่วนสามใช่ไหมอันนี้เอา
โอเค
for
อันดับแรกเลยนะคะ
เริ่มต้น for
เรามาดูจุดหมายปลายทางของเราก่อนว่าเราต้องการอะไร เราต้องการแบตก้อนเนี้ยออกมา
ตีอยู่ก็
ก้อนสีฟ้าเนี่ยจริงๆสีฟ้าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าท่อเหมือนท่อหดขนาดใหญ่อะนักเรียน
ทำงาน
เออ มันคือท่อหดขนาดใหญ่
กลายเป็นสองทำงานรอบที่สามนะครับ
ๆนักเรียนดูหน้าจอนี้นะคะ หน้าจออันนี้เป็นสิ่งที่
ไม่ได้
เอ่อครูครูประกอบขึ้นมาเองเนาะ เพื่อเอาไว้สำหรับวัดค่าแรงดันกับวัดค่ากระแสของแบตนะคะ เอ่อ ตัวเนี้ยตอนนี้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่รับ ที่ชาร์จแบต เธอจำที่ชาร์จแบตได้ไหม
เป็นเพศนะครับ
ที่ชาร์จแบตที่แรงดัน สิบสี่จุดหก โวลต์อ่ะ กล้องนี้มองไม่เห็น เอากล้องนี้แพนไป
สามเนี่ย
เห็นไหมคะ
น้อยกว่าสามใช่ไหมน้อยกว่าไหมครับที่แล้ว
กล่องเนี้ย ดูจอที่นิ้วครูชี้นะ
อ่าไม่
กล่องเนี้ย
เท่ากันนะครับ
คือตัวชาร์จแบตขนาด สิบ แอมป์นะคะ สิบ แอมป์ สิบสี่จุดหก โวลต์ จำได้ไหมที่เคยย้ำว่าทำไมมันต้องใช้ สิบสี่จุดหก โวลต์นะคะ อันนี้คืออะแดปเตอร์ชาร์จแบต สิบสี่จุดหก โวลต์นะคะ ดังนั้นเวลาเรามาผ่านชุดเนี้ย ชุดกล่องเนี้ยมันเป็นชุดวัดแรงดันของครูนะคะ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะสอน สอนทำชุดนี้ อ่ะ มันจะสามารถสิ่งที่ทำคือสามารถวัดแรงดันกับวัดกระแสได้ อักษรสีน้ำเงินข้างล่างนี่ seven segment นี่คือวัดกระแสนะคะ ข้างบนคือวัดแรงดัน ตอนนี้วัดแรงดันได้ สิบสี่จุดหก เห็นไหมคะ มันก็จะเท่ากัน เพราะว่าแรงจ่ายรับมาจากแบตเตอรี่เสียบเข้าตรงนี้ มันก็วัดออกมาได้ สิบสี่จุดหก แล้วทีนี้เวลาเราเอามาวัดแบต อ่ะเวลาคุณเอามาวัดแบตวัดยังไง ก็
เขาก็เขียนโปรแกรม
เราก็สร้างขั้วขึ้นมาเห็นไหมคู่เมียตรงเนี้ย เอ็กซ์ ที หกสิบ เหมือนกัน มันก็จะเข้าหากันได้ แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตจอตรงนี้นะคะ อ่าแจ้งไว้ก่อนว่าตรงเนี้ยตรงสีน้ำเงินเนี่ย เวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่มันไม่เต็ม มันจะมีค่ากระแสระบุขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราชาร์จแบตเต็มแล้ว ตรงเนี้ยมันจะขึ้น ศูนย์ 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 หรือประมาณ ศูนย์ อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าแบตของเรามันเต็ม นะคะ อ่าเดี๋ยวครูเสียบให้ดู
ไม่ต้องรอให้ดูนะเพราะว่ามันเป็นครั้งนั่นเองครับ
แต่อันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าชาร์จมาแล้ว ดังนั้นมันจะขึ้นเต็มแน่นอน ให้ดู ให้ดูจังหวะแรกนิดนึง จังหวะที่ครูเสียบเข้าไปนะคะ เห็น กล้องเห็นชัดอยู่นะ
เพราะว่ามันวนรอบห้ารอบแล้ว
เสียบจังหวะแวบที่ครูเสียบเข้าไป โอ้ มันเต็มอยู่แล้ว มันเต็มมันก็จะขึ้นเต็ม เมื่อกี้ครูเสียบไปรอบนึงก่อนที่จะสอนนักเรียนนะคะ ดังนั้นพอครูเสียบเข้าไปตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นศูนย์ศูนย์ศูนย์เลย เพราะว่าแบตของครูมันเต็มแล้วนะคะ อ่า แบตตัวเนี้ยชาร์จเต็มแล้วเนาะ ชาร์จเต็มแล้ว ดังนั้นตัวเนี้ยก็จะแสดงศูนย์ศูนย์นะคะ แบตตัวเนี้ย ขนาดกี่โวลต์
นี่นะไอ้ตรงๆบวกไปจนถึง
อ่ะคำถามอ่ะ ตะกี้ครูบอกแล้วว่ามันสิบห้าแอมป์ แต่คำถามของครูถามว่าขนาดกี่โวลต์
กดอีกรอบนึงเราคิดว่าทำงาน
สิบห้า แอมป์เกิดจากสี่ก้อน ก้อนหนึ่งอ่ะ ถ้าก้อนหนึ่ง สามจุดสอง โวลต์ แบตตัวเนี้ยขนาดกี่โวลต์
สิบสอง
สิบสอง อ่ะ วิธีคิด ตะกี้ใครตอบคะ เสียงใครอะ
ผมครับ
ทรัพย์สมบูรณ์ อ่ะ ครูแจ้งนักเรียนว่าแบตเตอรี่ ครูแจ้งขนาดแอมป์ไปใช่ไหม วันนี้เราจะทำประกอบแบตสิบห้า แอมป์ แต่ครูไม่ได้ระบุโวลต์ให้นักเรียนนะคะ กี่โวลต์ไม่ได้บอก แต่ครูแจ้งว่า ครูประกอบ สี่ เอส สี่ เอส ย่อมาจาก สี่ เซลล์นะคะ สี่ เซลล์ โดยที่ หนึ่ง เซลล์เนี่ย มีขนาดเท่ากับ สามจุดสอง โวลต์ ดังนั้นคุณเอา สามจุดสอง ไปคูณ สี่ สามจุดสอง คูณ สี่ ก็ประมาณ สิบสอง โวลต์ใช่ไหม สิบสองจุดแปด ประมาณนั้นนะคะ ก็คือประมาณ สิบสอง โวลต์ ดังนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือแบต สิบห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ เวลาเขาโพสต์ขาย เวลาเราไปดูใน Lazada นะคะ มันก็จะ สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์ เนาะ แบบเนี้ย แต่ถามว่าแบตเนี่ย ออกมา สิบสอง โวลต์น่ะ คุณต้องต่อแบบอนุกรมหรือขนาน
ตอนตอนที่ไว้เยอะ
คุณต้องต่ออนุกรมหรือขนาน คุณต้องเอา สามจุดสอง โวลต์เนี่ยมาต่ออนุกรมหรือขนานมันถึงจะได้ สิบสอง
อนุกรม
เสียงใคร พิทักษ์พงษ์เหรอ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้คะแนน ทรัพย์สมบูรณ์หนึ่ง พิทักษ์พงษ์หนึ่งอ่ะถูกนะคะ ต่อแบบอนุกรม ใช่ไหมคะ อ่ะเพื่อนบอกว่าต่อแบบอนุกรมถูกต้อง แบตสมมติแบตแบตเซลล์ประมาณ สามจุดสอง ใช่ไหมคะ ถ้าเรียนเอามาต่ออนุกรมกันอย่างเงี้ย ต่อต่อไปสี่ก้อนอ่ะ
ทำงานห้าครั้งจริงครับ
อ่ะ ต่อไปอย่างเงี้ยสี่ก้อน ถ้าเราต่อสี่ก้อน
อีกครั้งหนึ่งเราคิดว่ามันจะทำงานได้
ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม ต่อสี่ก้อน มันก็เอาสาม สามจุดสองมาคูณสี่นะคะ มันก็จะได้ประมาณ สิบสอง โวลต์ เขาเรียกว่าต่อกันแบบอนุกรม ที่เราเรียนมา การต่ออนุกรม การต่อขนาน มันมีประโยชน์ตรงนี้ ต่ออนุกรมก็คือต่อลากยาว ลากต่อกันไปเรื่อยๆ พอเข้าใจไหม แต่ถ้าเรียนต่อขนาน ถ้าเรียนต่อขนานแรงดันมันจะเท่ากันใช่ไหมคะ ถ้าเรียนเอาสี่เซลล์เนี่ยมาต่อขนานมันจะได้แรงดันเท่าไหร่ ก็ สามจุดสอง โวลต์ใช่ไหม อ่า ก็ สามจุดสอง โวลต์ ดังนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย เราอยากได้สี่เราอยากได้ สิบสอง โวลต์ เราต้องเอามาต่ออนุกรมกันนะคะ
ว่า i เนี่ย
อยาก
น้อยกว่าห้า
โอเค
ตอนนี้ i มากกว่าห้ามันไม่ใช่แล้วนะมัน
เรียบร้อย อันนี้คือหลักการต่อไปนะคะ เวลาเราประกอบจริงๆอ่ะเราต้องดูรายละเอียดที่ชัดเจนของมัน สามจุดสอง คือค่าที่ครูพูดประมาณขึ้นมา มันคือค่า normal มันคือค่าปกตินะคะ สามจุดสอง ที่ครูพูดเมื่อกี้ แต่เวลาเราเข้าไปดูค่าแบตเนี่ย เราต้องดูค่าจริงๆของเขา ค่าจริงๆเลย อย่างเนี้ยครู search ใน
เราบอกว่าต้องการให้ทำงาน
Early มันเรียกว่าอะไรนะ AliExpress เออ พวกพวก Lazada พวก Shopee อย่างเงี้ย เขาจะระบุมาให้เราใช่ไหมอย่างอันนี้มันวัดกับไม้บรรทัดให้เราดูขนาดใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องดูอะค่ะ เราต้องมาดูรายละเอียดตรงนี้
หมายถึงว่าเราบอกว่า i
จุดสำคัญสำคัญนะที่เราต้องดูนะคะ
ของเข้านะครับลักษณะประมาณนี้
อ่ะ ตรงเนี้ยว่าแบตชนิดนี้คือแบตอะไร
เดี๋ยวอันนี้
อ่า LiPo เป็นแบตฟอสเฟตอ่ะ คือแบตชนิดเดียวกันกับที่ครูโชว์นักเรียนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้มันคือเบอร์ของมันนะคะ มันมีมันมีหลายเบอร์นะ แต่ที่เปิดเนี่ยเบอร์ไม่ตรงกับที่ครูทำนะคะ ก็ search ดูเนี่ยนะ อ่ะ แล้วจุดที่นักเรียนต้องดูเป็นจุดสำคัญคือชาร์จแรงดันไฟฟ้า ชาร์จแรงดันไฟฟ้าเนี่ยต่อเซลล์เนี่ยสูงสุดเนี่ยคือเท่าไหร่ คือ สามจุดหกห้า โวลต์ อ่า ชาร์จแรงดันไฟฟ้าเต็มสูงสุดเนี่ยเขาจะชาร์จเต็มได้ที่ สามจุดหกห้า โวลต์ ดังนั้นแต่ละเซลล์ สี่ เซลล์เนี่ยถ้าชาร์จเต็มสุดคือ สามจุดหกห้า โวลต์นะคะ อ่า ส่วนอันนี้ก็คือการทนกระแสของเขาเนาะ ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าถ้าแบต สี่ก้อนเนี้ยถ้ามันชาร์จเต็มเลยเนี่ยมันคือ สามจุดหกห้า โวลต์นะคะ แต่จุดสำคัญเวลาเราเอาแบตเตอรี่นะคะมาประกอบ เวลาเราซื้อมาเราสั่งซื้อมาแล้วสี่ก้อนใช่ไหมพอเราจะเอามาต่อต่ออนุกรมกันเนี่ย คือแบตบางก้อนแรงดันมันไม่เท่ากัน อ่า แบตบางก้อนแรงดันไม่เท่ากัน สมมติก้อนนี้ก้อนเนี้ยร้านค้าเขาชาร์จมาเต็มละ สามจุดหกห้า อีกก้อนหนึ่ง สามจุดสอง อีกก้อนหนึ่ง สาม อีกก้อนหนึ่ง สองจุดแปด แรงดันไม่เสถียรไม่คงที่ ดังนั้นอันดับแรกเวลาคุณจะประกอบแบตเขาเรียกว่าการ balance แบต การ balance แบตคือเราต้องทำให้แรงดันแบตทุกก้อนมีแรงดันเท่ากัน ก้อนที่หนึ่งถึงก้อนที่สี่ต้องเท่ากันคือ สามจุดหกห้า หรือ สามจุดสี่ เท่ากัน หรือ สามจุดสอง เท่ากันหมด มันควรจะเท่ากันหมดก่อน เราถึงจะเอามาประกอบนะคะ
สิบโมง สี่สิบห้านาทีนะครับ
อ่ะรูปนี้เลย เป็นข้อแรกเลยนะคะ เป็นข้อแรกเลยที่เป็นแบบฝึกหัดนะ รูปนี้ อ่ะวิธีทำทำยังไง เมื่อกี้ครูเปิดให้ดูแล้วว่าชาร์จสูงสุดคือ สามจุดหกห้า ใช่ไหมคะ แบตลิเธียม ดังนั้นเวลานักเรียนเอาไป การทำ balance แบตคือยังไง นักเรียนก็จับจับแบตสี่ก้อนมาขนานกัน
เดี๋ยวเรา
อ่ะ เส้นสีแดงคือไฟบวกนะคะ ด้านนี้
อ๋อเดี๋ยวผม
ไฟบวกเลยใช่ไหมอ่ะ
โมงสี่สิบห้า
ด้านบวก ด้านบวก ต่อเขาเรียกว่าต่อขนานกัน ตอนนี้เราจะทำการ balance แบต โทษขอโทษ ใส่ลูกศรไป อ่ะ ดังนั้นตัวเนี้ย
สิบโมงสี่
ก็เอาไปใส่กับว่าที่ชาร์จอะค่ะ ที่ชาร์จหรือแบตเตอรี่หรืออะไรก็ได้เป็นที่ชาร์จอะค่ะ ฝั่งเนี้ยที่เป็นฝั่งบวก ถูกไหม อันนี้คือด้านบวกนะคะ ตรงเนี้ยที่ภาพมันขีดให้ดูเนี่ย อย่างเช่น แบตก้อนเนี้ยอยู่ระดับนี้เห็นไหมคะ มันไม่เต็ม สมมติแบตแบตแต่ละก้อนค่าปกติคือ สามจุดสอง โวลต์ใช่ไหมคะ ค่าแรงดันที่ชาร์จสูงสุดคือ สามจุดหกห้า แบตก้อนนี้มีระดับแรงดันแค่นี้ แบตก้อนนี้มีระดับแรงดันเท่านี้ แบตก้อนนี้มีระดับแรงดันเท่านี้ ก้อนนี้มีระดับเท่านี้ มันไม่ มันไม่เท่ากัน สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้แรงดันทุกก้อนเท่ากัน มันอาจจะสูงสุดอยู่ที่ตรงนี้อะ ถ้าตรงนี้คือ สามจุดหกห้า เลย แบตต้องขึ้นมาเท่ากันตรงนี้ เท่ากันหมด ดังนั้นต้อง balance แบตเส้นด้านล่างนะคะสีน้ำนักเรียนใช้สีดำนะในแบบฝึกหัดนะคะครูใช้เส้นสีน้ำเงินนะคะ เนี่ย อันนี้ด้านด้านขั้วลบใช่ไหม คุณก็จับสีก้อนเนี้ย มาต่อขั้วลบ แล้วก็เอาไปชาร์จ อ่ะขั้วลบมาเข้าตรงนี้ขั้วลบขีดสั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ เข้าใจไหม มีใครมีคำถามไหมคะตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าการ balance แบตให้ทั้งสี่เซลล์นี้แรงดันเท่ากันคำถามครูถามว่าตรงนี้ป้อนค่าเท่าไหร่ แรงดันที่ต้องป้อนให้มัน เพื่อชาร์จให้เท่ากัน
สิบสองโวลต์ครับ
สิบสอง สิบสองอลันเธอตอบเหมือนตอนครูนั่งเรียนเลยครูตอบผิดค่ะสิบสอง สิบสองไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอสิบ
ไม่ใช่
สิบสี่หรือเปล่า
สิบสี่ไม่ใช่อลันอลัน
สิบห้าเปล่าครับ
เท่าไหร่นะคะท่านนะท่าน
สิบห้าเปล่าครับ
สิบห้าไม่ใช่ ทุกคนทุกคนทุกคนตอบเหมือนตอนครูเรียนเลยครูก็ตอบผิด ทุกคนดูแบตขนานกัน มันต่อขนานกันอยู่ แล้วเรา
อ๋อสามโวลต์
เออสามสามโวลต์เป๊ะๆไหม
เป๊ะๆก็ได้หรือสามจุดสองก็ได้ครับ
เออ ถ้าคุณต้องการให้มันเท่ากันสามโวลต์ก็คือป้อนสามโวลต์ ถ้าคุณต้องการให้มันเท่ากัน สามจุดสอง โวลต์ก็คือ สามจุดสอง โวลต์ใช่ไหม แต่ว่าเซลล์แต่ละเซลล์เมื่อกี้ครูเปิด Data Sheet ให้ดู เปิดคุณสมบัติของแบตลิเธียมให้ดูคือ แต่ละก้อนเนี่ยมันชาร์จได้สูงสุด สามจุดหกห้า ดังนั้นเราควรป้อนตรงนี้คือ เท่าไหร่ สามจุดหกห้า นั่นแหละนะคะ อัดค่าสูงสุดเข้าไปเลย แต่ว่าพอมันอัดเข้าไปเต็มๆจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ถึง สามจุดหกห้า เป๊ะๆนะคะ แต่อันนี้มันเป็นค่าเขาเรียกว่าอะไร Data Sheet เนาะที่เขากำหนดมาให้ ก็คือค่านี้นะคะเรียน สิบสอง ไม่ใช่ เธอครูก็เคยตอบผิด เธอไม่ต้องเธอไม่ต้องอาย ครูผ่านมาแล้วนะคะ ครูก็ตอบแบบนี้แหละ
ลืมมองว่ามันต่อแบบขนานนะครับ
ใช่ มันต่อบางทีเราลืมคิดไง เนาะ มันต่อกันแบบขนาน โอเคแบบนี้นะคะ จริงๆตรงนี้เป็นเฉลยเลยนะของข้อแรกนะคะ ก็ต่อขนาน โอเคนะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือข้อแรกของคุณ มีใครสงสัยไหมคะ กับการ balance แบต balance เพื่ออะไร สรุป balance เพื่ออะไร มีใครตอบไหม
เพื่อให้แรงดันมันเท่ากันครับ
ถาม อ่า ให้แรงดันมันเท่ากันใช่ไหมคะ ชัดชัยคุณฟังอยู่ไหมคะเลขที่ยี่สิบแปด ชัดชัยอยู่เปล่า ไม่อยู่นัทธิดา
ครับ
อ่าชัดชัยฟังอยู่ไหมคะ ฟังตั้งแต่แรกไหม
ครับฟังอยู่
อ่ะสรุปเรา balance แบตเพื่ออะไรคะ เรา balance แบตเพื่ออะไร อ้าวใจ
ผมลืม
โอ้ยลืมอะไรเพิ่งพูดจบเอง balance ให้แบตเท่ากันโอเคต่อไปจะเป็นการประกอบแบตเวลาประกอบแบตประกอบอนุกรมหรือขนานทุกคน ฮะ
อนุกรม
เอออนุกรมตะกี้เสียงใครอีกละเสียงอลันใช่ไหมคะ
ได้ครับ
หรือทรัพย์สมบูรณ์อ่ะ ขนานคือการ balance อนุกรมคือประกอบจริงๆแล้วนะคะคือ มันประกอบผิดประกอบผิดมันก็ แป๊บอยู่นะถ้าครูกรีดการ์ดขึ้นมานี่คือครูทำผิดนะ นี่นะคะ แต่ครู ครูฝึกมาแล้ว แต่ครูเคยทำผิด สีดำคือขั้วลบ ครูชอบจำผิดดำคือลบนะคะด้านนี้คือบวก อันนี้คือฐานแบตใช่ไหมฐานแบตเนี่ย มันจะใส่หัวท้ายอย่างเงี้ย ประกอบหัวท้ายแบบเนี้ยเพื่อยึดแบตให้มันได้รูปทรงรูปร่างใช่ไหมคะครูก็ ใส่ไปเลย นี่ด้านนี้เป็นลบ ด้านนี้เป็นลบ ด้านนี้เป็นบวก ดังนั้นฝั่งนี้จะต้องใส่ยังไง เพื่อให้มัน
ใส่ลบ
ใส่สลับกันไปเรื่อยๆ มันต้องใส่สลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม ใช่ไหมคะ เนี่ย
ใช่ครับ
ต่ออนุกรมอะค่ะ มันต้องสลับนะ ตรงเนี้ยมันต้องระวังอย่างที่สุด ครูก็ผ่านมาแล้ว แล้วด้วยความเป็นผู้หญิงกลัว นี่พวกเธอนั่งดูนี่กำลังลุ้นครูว่ามันจะ spark ใส่ครูไหมใช่ไหมนี่นะบวกลบบวกลบไปอย่างนี้นะคะ ขอเช็คก่อนนะคะ บวก ลบ บวกลบบวก ลบ บวกลบลบลบ อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่กรอบ ยึด เอาจอมันต้อง ครูต้องมาตำแหน่งนี้นะคะขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน มันเป็นจุดที่ นี่เห็นไหมบวกลบบวกลบนะคะ แม่เหล็กเป็นแม่เหล็กเล็กๆอย่างเงี้ย แม่เหล็กน้อยอ่ะ ไม่ได้เอาวางห่างๆเดี๋ยวช็อตกัน อันเนี้ยขั้ว ที่นิ้วชี้คือขั้วอะไรจ้าเรียน
บวก
อ่าบวกใช่ไหมบวกลบมาทางนี้ใช่ไหมเราต้องต่อแบบไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไปตามที่มือกูไปอย่างเงี้ยปืดปืดปืดอย่างเงี้ยใช่ไหม บวกลบบวกลบไปเรื่อยๆอ่ะ ตรงกลางนี้ต้องต่อถึงกันใช่ไหม อ่ะฝั่งนี้เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ที่ใช้แม่เหล็กยึดไม่ใช่อะไรนะคะแบบว่าเราจะทดสอบวัดแบตก่อน เราจะทดสอบวัดแบตก่อนอันนี้ตะกี้ลืมวัดให้ดูว่าแบตหนึ่งก้อนมันมีเท่าไหร่ อันนี้วัดจอจอนี้ ครูวัดแค่เฉพาะหนึ่งก้อนนะคะหนึ่งก้อนเนี่ย อ่ะวัดให้เธอดูว่ามันมีเท่าไหร่ ค่า เห็นไหมเนี่ย ก้อนเดียว เห็นไหมคะ สาม เห็นไหม สามจุดสามสามอะค่ะ แสดงว่าแบตเซลล์แรกนี่สามจุดสามสามใช่ไหม เข้าใจไหม วิธีวัดก็บวกเข้าบวกลบเข้าลบก็แค่นั้นเองตะกี้วัดแค่เซลล์เดียวนะคะแต่ว่า เราจะเอาสี่เซลล์นี้มาต่อกันนะเราต้องต่อ เอาแผ่นอลูมิเนียมกับแม่เหล็กยึดก่อนนะมันถึงจะวัดได้ ตรงกลางนี้แล้วนะตัวนี้นะคะบวกไล่มาฟืด ฟืดแล้วก็ฟืดทางนี้นะดังนั้นฝั่งเนี้ยเราจะยึดยังไง จุดสำคัญละฝั่งนี้ยึดยังไงคะ ครูเอาแค่แผ่นนี้ทาบก่อน ยึดตรงกลางตรงนี้เข้ากัน ได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเลขที่อะไรตอบบ้างครับ
เลขที่หกครับ
มีหกเลขที่อะไรอีก สิบเปล่าอะไรเปล่า
ยังไม่ได้พูดเลย
<laughs> ดูไม่ทันอ่ะ คนเดียวเหรอตอบเมื่อกี้มีใครอีกคะ คนเดียวเหรอครูดูไม่ทันอ่ะเธอก็บอกกันสิว่าอะไรตอบตรงกลางนี้ทำไมไม่ได้เพราะอะไร นี่ถ้าครูทาบเข้าไปปั๊บนี่เป็นไงเนี่ย ช็อตใช่ไหม
ช็อตเลยครับ
อ่าช็อตใช่ไหมเพราะว่าฝั่งเพราะว่าฝั่งเนี้ยครูยึด สองจุดนี้เข้ากันแล้วใช่ไหมแล้วฝั่งนู้นไปยึดเข้าอีกปั๊บแน่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปั๊บแน่ๆอ่ะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ บวก เอามาทางนี้สิ บวกใช่ไหมปึ๊บลบ บวกลบ ดังนั้นเราต้องยึดตรงไหนเข้ากัน นี่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนี่ด้วยไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครูตามเธอว่าเลยนะ แยกแม่เหล็กก่อน ตอนครูเรียนครูก็ตื่นเต้น อืมอันนี้ เข้าไป แผ่นมันงอค่ะ เป็นผู้หญิงก็จะเก๊ะเก๊ะเก๊ะกังๆหน่อยเป็นผู้ชายเธอก็จะพวกเธอก็จะทะมัดทะแมงกว่าครูอะใช่ไหม ก็ ขาดอีกหนึ่งแผ่น เอา เอาอุปกรณ์ อืม อืมอืมปืด ย่านไหมทวนนิดนึงย่าน ปั๊บเขาให้หลอดหลอดแล้วแหละ ปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้เสร็จแล้ว แบบนี้เห็นไหมเห็นไหม นะคะฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นสองก้อนนี่ยึดกันใช่ไหมที่นิ้วคุณชี้อ่ะนะคะ อ่าแล้วคุณก็ค่อยๆไล่ไปอย่างเนี้ย บวกใช่ไหมบวกฝั่งนู้นลบปืด ปืดเออต้องไปเริ่มฝั่งนู้นสิอ่ะแบบนี้นะคะทีนี้เรากูจะลองวัดให้นักเรียนดู มาวางบนนี้ นี่นะแล้วก็ เริ่มต้นที่บวก เรียบ เอา ทำไมไม่ขึ้น มันยึดกันไปหรือยัง อ๋อแผ่นมันลอยค่ะ แผ่นตรงนี้มันลอย แผ่นมันลอยแป๊บนึงนะคะ อ่ะเห็นจอไหม สิบสามจุดห้าสี่ใช่ไหมคะ เห็นจอมิเตอร์ใช่ไหมเนี่ยก็สี่เซลล์ต่ออนุกรมกันมันขึ้นมา สิบสามจุดห้าสี่ โวลต์มันก็ได้ประมาณนี้แหละนะคะมันก็จะได้ประมาณ สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดห้า นะเวลาไปใช้งานจริงเป็นแบบนี้เนี่ยลุ้นระทึก ครูว่านักเรียนก็ลุ้นกับครูอยู่ว่าครูจะพลาดไหม <laughs> ด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยประมาณนี้นะคะก็สี่เซลล์ต่ออนุกรมได้ สิบสามจุดสี่ สิบสามจุดห้า ตะกี้เราวัดเซลล์เดียวได้ประมาณ สามจุดสาม อันนี้คือการไปใช้งานจริงๆใช่ไหม เป็นประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเราเราเรา มันชาร์จเต็มที่ สามจุดหกห้า ใช่ไหมสมมติคุณเอา สามจุดหกห้า มาคูณสี่ดิมันได้เท่าไหร่ สามจุดหกห้า คูณสี่ได้ สิบสี่จุดหกไหม ไหม ไม่มีใครช่วยคิดเลยมือถือกูอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยใช่ไหมคะ สี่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 อ่ามันได้
ใช่ครับใช่ครับ
สิบสี่จุดหก โดยประมาณนะคะ สิบสี่จุดหก โวลต์ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของที่ชาร์จแบตลิเธียมอะค่ะว่าทำไมที่ชาร์จแบตลิเธียมคุณถึงต้องใช้ขนาด สิบสี่จุดหก โวลต์แล้วกี่แอมป์เนี่ยก็ขึ้นขึ้นอยู่กับขนาดแบตของคุณอีกทีอย่างแบต สิบห้า แอมป์ที่เราประกอบวันนี้มันใช้ ห้า แอมป์ก็ได้นะคะ ใช้ ห้า แอมป์ใช้ สิบ แอมป์ก็ได้แต่ว่ามันถ้าถ้าที่ชาร์จแอมป์เยอะๆอะ กูถามว่าที่ชาร์จ สิบ แอมป์กับที่ชาร์จ ห้า แอมป์อันไหนจะชาร์จแบตเต็มไวกว่ากัน
ครับ
อ่า สิบ แอมป์จะเต็มไวกว่าใช่ไหมคะปณธรถ้าคุณใช้ที่ชาร์จ สิบ แอมป์ไปชาร์จแบตที่เราประกอบเมื่อกี้ขนาด สิบห้า แอมป์ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะ ปณธรทราบไหม ไม่ทราบใช่ไหมมีใครทราบไหมคะว่ากี่ชั่วโมงอันนี้ครูเคยสอนไปแล้วนะอาจจะลืมนะ อ่าครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ว่ามันจะใช้กี่ชั่วโมง วิธีคิดใช่ไหมแบตเตอรี่แบตลิเธียมคุณประกอบเมื่อกี้คือแบตสิบห้าแอมป์ใช่ไหมคะถ้าคุณใช้ที่ชาร์จสิบแอมป์ใช่ไหมก็เอาไปหารก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ใช่ไหมแต่ถ้าคุณใช้แบตห้าแอมป์ที่ชาร์จห้าแอมป์คุณก็เอาสิบห้าหารห้าเป็นเท่าไหร่ สามก็สามชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ